เดี๋ยวเอาไปดูหมูเด้งกันเลยจ้าไป
เฮ้ยมาหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งไม่ถูกไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอ
มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เด้งนี่ มาแบบเฮ้ยไหนไหนไหนตกใจ ตกใจ
อันนี้ ฮิปโป
อุ้ย หลังใหญ่นี่หลังฮิปโปเลยหลังหนูคะหมูเด้งเธอใช่หมูเด้งป่ะเธอลุกขึ้นมาก่อนเธอจมน้ำนะอุ้ยแรดนี่ไง
อุ้ย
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 อันนี้อะไรแรดไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวโคตรใหญ่
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ นู่น
อ๋อ อุ้ย
ไม่มีในสวนสัตว์ไม่มีในสวนสัตว์ไม่มี
อ๋อเหรอ นู่นเป็นแม่น้ำอยู่ใครอยากกินพูดอยากกินค่ะ อยากอ้าวแม่มา ไปเลย เย่เย่เย่
เย่ เย่ เฮ้ยล่าเริงขนาดนั้นเลยเหรอ
ละเริงป้าเป็น feel เหมือนเด็กอะไหนอะคุณพี่รถกอล์ฟอยู่ไหนเหรอคะ นุ
ใช้คำว่า
ไกลไหม ไปด้วยก็ได้ค่ะพอเหรอคุณพี่ อุ้ยมาเร็วๆค่ะขอบคุณค่ะเห็นไหมพี่ๆที่สวนสัตว์เขาเขียวน่ารักเหมือนหมูเด้งเลยเห็นไหมให้นั่งฟรีนะตอนนี้อยู่ที่เย่
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เย่เย่เย่มาตามหาหมูเด้งนะจ๊ะ
เฮ้ยมาหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งนี่คุณพี่รอรถกอล์ฟนานไหมอะ ครึ่งชั่วโมงเหรอชัวร์หรือเปล่าถ้าเกินครึ่งชั่วโมงนั้นหนูด่าคุณพี่ลงโซเชียลเลยนะ
ไม่ใช่
มาที่นี่จริงๆมันเดินเล่นมันอะไรก็ได้แต่เขาแนะนำให้เช่ารถกอล์ฟหรือว่ารถ EV นะครับเพราะว่ามันมี 2 โซน
เออ ใช่เพราะว่ารถกอล์ฟเนี่ยสามารถเข้าได้ทุกโซนที่อยู่ในเขาเขียวเลยซึ่งโอ้โหดูคนต่อคิวดิ
เย่ไปเดี๋ยวลงไป อุ้ยไปวิ่งก่อนไหนอะไปจองตรงไหนอะคะ
เอาละ
ไปเอาละไปจองก่อนภูมิวิ่งไปจองเร็วเดี๋ยวฉันไปสืบก่อนว่ามันยังไง
เอาละ สรุปว่าไงได้ความว่าไง
เขาบอกว่าก็ตอนนี้รอประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ไม่รู้ครึ่งชั่วโมงจริงหรือเปล่านะไม่รู้ครึ่งชั่วโมงจริงหรือเปล่าแต่ว่าคือจริงๆแล้วเพนกวินกับหมูเด้งอยู่ใกล้สามารถเดินได้
เออ ซึ่ง
ซึ่ง
คนขยันขยันแบบเราแล้วนั้น
แน่นอนอยู่แล้ว
เดิน
ซื้อรถค่ะซื้อเลยนะบอกเขาซื้อขอซื้อเลย
ซื้อเลยเหรอ เดี๋ยวเรารอต่อแถวเพื่อไปเช่ารถกอล์ฟนะจ๊ะจะได้วิ่งได้สะดวกสะดวกทั้งสองโซนเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะวิ่งครบ2โซนป่ะนะดูรอดู
จ้ะ ได้ Let's go เรียบร้อย261จ้า
ออกไหม
งวดนี้นะจ๊ะ261นะจ๊ะไปจ้าเฮ้ยจองรถครึ่งชั่วโมงจริงๆด้วยอ่ะประมาณครึ่งชั่วโมงเป๊ะเลยอ่ะ
ออนปึ้งนี่
ไปดูหมูเด้งกัน
จ้า
อะไรนะพ่อ
วันนี้หรือเปล่าจ้า261เนี่ย
พ่อมีบ้านเผาบ้านมีรถเผารถเลยพ่อ261อยากเผาไหมไม่เหรอพ่อบอกไม่เหรอรถมีปัญหาโทรเบอร์ไหนนะคะ
เบอร์นี้นะมีบอกเลยฮะนะ081แล้วจ้า
เบอร์นี้เหรอพ่อแต่ถ้าชีวิตหนูมีปัญหาหนูโทรเบอร์นี้ได้ไหมพ่อ
ได้จ้า
ได้เหรอ โทรไปคุยกับพ่อรับเองปะ ไปเมากับพ่อหน่อยไป let's go
ไป
ไปทีแรกอุ้ยแพนกวินแพนกวินอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูวันนี้เราจะมาดูแพนกวินหมูเด้งแล้วก็จะไปดูโชว์อีกสักประมาณ3 โชว์ฮะแพนกวิน
เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ มันเพนกวินไม่ใช่เหรอ
ก็จะแพนกวินทำไมมันก็แพนกวินปะ
แผ่นก็แผ่นแผ่นแผ่นก็ได้
ไหนอะนี่หรอไม่มีแอร์หรอ น้องอยู่ในห้องแอร์นี้
อ๋อ
นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักจังตัวนี้มันล่าเริงจังเว้ยเฮ้ยนี่แล้วก็จะมีข้างในอีกเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเรากลับมาดูโชว์เพนกวินตอนบ่าย
ว่า
2นะคะวันนี้มันมีโชว์รอบบ่าย 2เพิ่มขึ้นมางั้น
ใช่
อันนี้เราไปดูหมูเด้งกันเลยจ้าไป
เฮ้ยมา
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งไม่ถูก
หมูเด้ง ไม่ถูกเหรอ
มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เด้งนี่ พี่เด้ง ไม่เลิศอ่ะมัน
ถ้าชายแท้มันจะเด้งได้สักขนาดไหนเชียว
มัน ถึงแล้วนะจ๊ะโซนฮิปโปโปเตมัสใช่ไหม
โซนฮิตที่สุดของเขาเขียวนะช่วงเวลานี้
โซนที่
ทำให้เขาเขียวแตก
<laughs> ไหนอะใช่ไหมไหนอะหมูเด้งไหนอะคือยังหมูเด้งมีตารางออกมาแบบเฮ้ยไหนไหนไหนตกใจ
นี่ไงหมู เดี๋ยว
<laughs> ตกใจ
อันนี้ ฮิปโป
อุ้ย หลังใหญ่นี่หลังฮิปโปเลยหลังหนูคะ หลังใหญ่มากแล้วไปเรื่องใส่ชุดโชว์หลังมาด้วย
<laughs>
ใส่ชุดโชว์หลังมาด้วยอะ
อุ้ยหลังใหญ่เหรอ
หลังใหญ่มากแต่ก็ยังไม่ตอบว่าหลังฮิปโป
ฮิปโปเลย
หลังฮิปโปหรือหลังฉันหลังใหญ่อะตรงนั้นไม่ดูละไปที่อื่นดีกว่าไม่ชอบตรงนี้นะ
เสีย self อีกแล้ว
ไม่ชอบตรงนี้ละโดนทักหลังใหญ่บ้างโดนทักเพนกวินบ้าง
<laughs> เออ
อันนี้คือไม่รู้ว่าใช่หมูเด้งหรือเปล่า
แต่เขาโผล่มาหน้าเขาเหมือน
เพราะหน้าเขาเหมือน หมายถึงหน้าเขาเหมือนหมูเด้งเนี่ยหมายถึงตรงนั้นหรือตรงนี้นะ
<laughs>
ตรงนู้นเหรอคะหน้าเหมือนอ๋อค่ะหมูเด้งเธอใช่หมูเด้งป่ะ เธอลุกขึ้นมาก่อนเธอจมน้ำนะเธอลุกขึ้นมาเธอหมูเด้งเธอใช่หมูเด้งป่ะอ๋อน่าจะใช่นะเพราะว่า 10 โมงถึงเที่ยงครึ่งอ่ะเป็นเวลาหมูเด้งนอนในน้ำแนะนำว่าเวลานี้ให้ไปที่อื่นก่อน
เพราะว่า อ๋อ
<laughs> คุณพี่เขาแนะนำว่าเวลานี้ให้ไปที่อื่นก่อน แล้วอุ๊ยอะไรนะคะ อุ๊ยหมายถึงหมูเด้งหรือหนูคะอุ๊ยขอบคุณค่ะ
ตอนเล่นละครอีกแบบนึง
ตอนเล่นละครอีกแบบหนึ่งคือยังไงคะ
ตอนนั้นดูแล้วแบบไม่เหมือนตอนนี้
ก็คือไม่สวยใช่ไหมคะตอนนี้อ๋อ
สวยค่ะสวยค่ะ
<laughs>
แต่ตอนนี้สวยตัวจริงสวย
เอาไว้ขอบคุณค่ะแต่คุณพี่ปาเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่หมูเด้ง
ช่วงนี้เขานอนในน้ำอยู่
หมูเด้งเป็นเวลานอนในน้ำอยู่ถึงเที่ยงครึ่งไปดูโชว์สัตว์แสนรู้แต่ว่าโชว์สัตว์แสนรู้มันคืออะไรอ่ะ
โชว์สัตว์สายลุงเหรอ
แสนรู้
อ๋อโอเค
แต่ว่างงอยู่
ไป
บาย let's go อุ้ยแรดนี่ไง
อุ้ย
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 อันนี้อะไรแรด <laughs> ไม่ใช่ตกใจเห็นตัวเอง
<laughs> โอ้โหแรดแบบตัวโคตรใหญ่
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ ตรงนู้นไงก็มายืนขวางก็ชี้นิ้วไปตรงเป๊ะเลยนี่
อ๋อ สรุปอันไหนแรด
นู่น
อ๋อ อุ้ย
<laughs> ไม่มีในสวนสัตว์ไม่มีในสวนสัตว์ไม่มี
อ๋อเหรอ นู่นเป็นแม่น้ำอยู่
อ๋อ
ป้าเดี๋ยวตอนนี้เรามาหาอะไรกินก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้โบชัวที่เราดูทั้งหมดมันเป็นโบชัวเก่า
<laughs> อุตส่าห์ดูซะดิบดี
โบชัวเก่าที่มันไม่มีแล้วเนาะที่มันไม่มีแล้วตอนนี้โชว์ต่อไปคือเป็นโชว์ช้างว่ายน้ำตอนเที่ยงครึ่ง
เออ ไป
มีเวลาครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาหาอะไรกินก่อนจ้า
ป่ะ
แม่เร็วๆหนูจะสั่งแล้วเร็วรีบมาก
มาเลยจ้า
อะไรแบบเร็วๆบ้างแม่
ก๋วยเตี๋ยวเลยจ้า
หรอ
นะถ้าหนูสวยแล้วกินอะไรก็สวย
เอ๊ะไม่เกี่ยวกันหรอแม่
เกี่ยวกันนะเกี่ยว
เกี่ยวแม่บอกเกี่ยว ยังไงแม่มาวอลแวร์หนูไม่หยุดเลยมันยังไง ชอบหนูเหรอแต่เมื่อกี้กระซิบหนูว่าอะไรรีวิวร้านแม่ด้วยนะ
ด้วยนะ
ไหนร้านแม่เป็นไงร้านแม่ขายอะไร
ทุกอย่างเลยจ้า
อยู่ที่ไหนแม่
เขาเขียว
เขาเขียว
เปิดเขาเขียวมาดูหมูเด้งมากินร้านนี้เลยนะจ๊ะ
เอา จบจำไว้นะเข้าใจไหมต่อไปวิธีการ
จำไว้จำไว้ทุกคนจำไว้นะว่ามาดูหมูเด้งแล้วก็อย่าลืมมากินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่วิธีการรีวิว
อุ้ยหลังใหญ่อีกแล้วนะ
หลังอะไร
หลังหนูอะ
ฮะเป็นนึง
ฮะ หลังช้างหลังช้าง
อันนี้ต้องตอบว่าหลังช้างแค่ส่งมาหลังหนูอันนี้คือผิดแล้วอุ้ยมันช้างที่มีงาคือตัวเมียใช่ไหมคะ
อ๋อ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้อ่ะผิดหมดเลยอุ้ยน้องช้างน้องช้างอุ้ยอ๋อกลับมาหาน้องช้างเขาว่ายน้ำในท่าไหนเหรอคะผีเสื้อกบหรือฟรีสไตล์เหรอคะ
ฟรีสไตล์ครับ
เอ้
หรอฟรีสไตล์ใช่ไหมคะน้องสามารถว่ายกรรเชียงได้ไหมคะ
ยฟรีสไตล์
ได้ครับผม
กวนตีน
ไม่ได้เหรอ
อันนี้กวนตีนปะเนี่ย
กด
อันนี้ถามแทนใจคุณพี่เลยนะ
คุณพี่ ช้างก็เหมือนหน้าหนูเลยคุณพี่
ทำไมอ่ะ
ลอยได้
ไม่ใช่
ลอยได้
คนละลอย
อ๋อคนละลอยเหรอถ้าให้
ถ้ารักช้างอย่าลืมช่วยช้างเลือกรองพื้นเหรอ
โอ้ย ถ้ารักช้างนะช่วยช้างเลือกรองพื้นด้วยนะถ้าช้างหน้าลอยอ่ะเตือนช้างด้วยเตือนช้างด้วย
<laughs> เตือนช้างด้วยเตือนช้างด้วย
ถ้าจ้างให้แบบขึ้นขี่หลังช้างแล้วให้ช้างแบบว่ายน้ำไปเอาปะ
เท่าไหร่
5 บาท
ไม่ไป
50,000
โอ้โหไปตั้งแต่5,000
กระโดดเยอะไป เพราะจริงๆอะฮะกระโดดได้เลยกระโดดลงไปเองเลยถ้า 50,000 อ่ะ
เดินกระโดดลงไปได้เลยราคาไม่ต้องกระโดดขนาดนั้นเดี๋ยวกระโดดให้
<laughs> อุ้ยดูดิมันแบบมันว่ายจริงด้วยอ่ะมันเอาขาแบบตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นสัตว์นะแต่ถ้าตัวเล็กลงไปแบบเล็กมากๆอ่ะ
เออเป็นไร
เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ทำไมอ่ะ
ช้างน้อยไง
โอ้ย
พูดไปก่อนให้พูดมันเยอะๆ
อ่า
หมูเด้งกลับมาหมูเด้งอีกรอบแล้วกลับมาอีกรอบตอนนี้
เพราะตอนนี้เหมือนโดนแม่ปลุกละ
เที่ยงครึ่งถึงบ่ายครึ่งจริงๆคือต้องขึ้นมากินใบไม้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ยังว่ายน้ำอยู่เหมือนเดิมยังอยู่ในน้ำเหมือนเดิมอ่ะหมูเด้งเริ่มเงยขึ้นมาแล้วเริ่มเงยขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้2
ใบไม้เหรอ <laughs>
ชั่วโมงแล้วหมูเด้งยังอยู่จุดเดิม ให้อาหารและให้เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
และเอาอีกไหม
ให้อย่างนี้นะเวลาให้อย่างนี้นะ
ให้ยังไง อ๋อ นู่นให้ตรงนู้นนี่ให้อาหารน้องแรด ได้ค่ะ น้องแรดน้องแรดอุ้ยน้องแรด
หลังจากไปนั่งคาเฟ่กินน้ำมาก็กำลังจะ2 โมงละกำลังจะถึงโชว์
ดูหมูเด้งเสร็ จปุ๊บก็ระหว่างรอเพนกวิน
บ่ายสอง
โชว์ตอนบ่าย 2ก็ไปนั่งคาเฟ่โชว์ตอนนี้ออกมาตอน่นี้โอ้โหคนแบบเหมือนทั้งเขาเขียวคนทั้งเขาเขียวมาอยู่ตรงนี้
อ่า ใช ใช่แต่ว่าเขาก็บอกแล้วนะว่าไม่ได้มีการแสดงความสามารถพิเศษอะไรแค่เป็นน้องเดินโชว์ตัวใช่ตามราง
ก็แค่เหมือนโชว์ตัว เดี๋ยวดูน้องเพนกวินน้อง
เดี๋ยวรอดูความน่ารักของน้องเวลาเขาเดิน
ก็คือน้องเพ นกวินข้างในที่เราเข้าไปถ่ายมาใช่ไหมตัวเล็กๆอ่ะ
ใช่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 
อุ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยน่ารักจัง
นี่
มาแล้วนะครับอันนี้คือโฉมหน้าตาครับของเพนกวินสายพันธุ์
ต่อมากิจกรรมที่เรามาทำคือ
ให้อาหารเพนกวิน แม่ปลาทูแม่กองปะเนี่ย เป็น มาเลเหรออ๋อไม่ใช่แม่กองเป็นลูกกอง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หมดเลยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่เหรอเป็นปลาทู เฮ้ยเพนกวิน แม่บอกไม่ใช่หมดเลยค่ะพูดไปเรื่อยค่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็วตัวนี้ตัวนี้เอ้ยแย่ง
<laughs> ปล่อย
กันโอ้ยมันแย่งกัน
หางหย่อนหัวคีบหางหย่อนหัวนะครับ ง่ายๆนะครับ
เยอะที่หาย่อนหัวจะกินใครอยากกินใครอยากกินพูดจากับฉันเพราะๆก่อนหวัดดีค่ะก่อนเอ้ยไม่ได้
แล้วหย่อนลงมาเฉยๆเท่านั้นนะครับ
เอา
อ่ะ
แม่อยากกิน
ได้ใครอยากกินพูดอยากกินค่ะ อยากอ้าวแม่มาค่ะ ไม่ใช่เสียงเพนกวินเหรอเสียงแม่
ไม่ใช่เสียงเพนกวิน ไป
เรียบร้อยเก็บหมูเด้งครั้งสุดท้าย
ให้โอกาสเหรอ
ให้โอกาสครั้งที่3นะหมูเด้งถ้าไปแล้วเธอยังอยู่ในน้ำนะ
ผู้ใหญ่ทุกคนรู้
ฉันจะใช้หลอดดูดน้ำ ดูดน้ำกินให้หมดจนกว่าจะเห็นตัวเธอ
ทำคนเดียวนะทำคนเดียวนะ
<laughs>
ไม่อยู่ด้วยนะกลับกรุงเทพก่อน
มาถึงแล้วหมูเด้งครั้งที่3แล้วเธออยู่ไหนหมูเด้งอยู่ไหนคะอยู่ในน้ำเหมือนเดิมป่ะคะ ยังอยู่ในน้ำอีกเหรอคะ หนูมา 10:30 เที่ยงครึ่งตอนนี้ บ่าย 2:15มันอยู่ในน้ำทั้งวันเลย หมูเด้งเป็นไรอะวันนี้หมูเด้งอยู่ในน้ำทั้งวันเลยอะเจ้าหน้าที่โยนหญ้าลงไปแล้วตอนนี้ล่อละเพราะว่ามันอยู่ในน้ำมาทั้งวันละ
พี่ก็จะเรียกให้แล้ว
โอ้ยพี่มันเรียกแล้วพี่เรียกมีคนเรียกให้แล้วมาแล้วมาแล้วว้า
ขอโทษนะครับ
มาแล้วเย่เหมือนรู้ว่าคุณพี่เจ้าหน้าที่จะมานี่เฮ้ยหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเว้ยหมูเด้งในที่สุด นี่ในที่สุดก็เห็นหมูเด้งมันออกมาแล้วนะนี่หมูเด้งกับแม่ชื่อโจนาใช่ไหม
นี่ ใช่
นี่โอ้ยตายแล้วสักที
3 รอบ
เหมือนมีบุญตรงที่มารอบที่3คือเจ้าหน้าที่เหมือนรู้ว่าน้อง
ไม่ออกมาสักที
ไม่ปรากฏตัวเลยเนาะเจ้าหน้าที่ก็เลยไปเอาหญ้า
เลยเอาย่า
มาล่อนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมเรียกให้โอเคออกมาแล้วนี่หมูเด้งตัวมันใหญ่ขึ้นมากเลยตัวมันใหญ่ขึ้นมากเล
โทษนะครับแต่ว่ายังตะมุตะมิเหมือนเดิมนะ
ย โอเคปลาคอมพิวแล้วไป
Complete Yes หลังจาก complete ไปเรียบร้อยกับหมูเด้ง
ในที่สุด <laughs> งั้นเรามาพูดถึงน้องหมูเด้งกันหน่อยดีกว่านะคะ
ในเก็บความรู้ของมีภูมิ EP นี้
ค่ะสำหรับฮิปโปแคระนั่นเอง
ว่ากันว่าด้วย 8 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับฮิปโปแคระ
ฮิปโปแคระเนี่ยตัวจะเล็กกว่าฮิปโปทั่วไปนะคะซึ่ง
ใช่
คือเฉลี่ยน้ำหนักของฮิปโปแคระเนี่ยจะหนักอยู่ที่ประมาณ180ถึง275กิโลกรัม
ใช่
แต่ฮิปโปทั่วไปเนี่ยจะหนักแบบ
โอ้โห 1,500 ถึง 3,000 กิโลกรัม
ถึง 3,200 กิโลกรัมเลยซึ่ง
1,500 ถึง 3,200 กิโลกรัมก็คือ 1.5 ตันจนถึง 3.2 ตันอ่ะใช้คำว่าตันแล้วอ่ะ
คือ แค่ฮิปโปแคระก็หนักแล้วอะแต่ฮิปโปจริงคือหนักมากนะคะเรื่องที่ 2นะคะเขาบอกว่าฮิปโปแคระเนี่ยมีผิวหนังที่หลั่งเลือดสีชมพูเฮ้
เออ ใช่ เออ
ย feel แบบหนังจีนปะ มันแบบมีเลือดแบบกำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยผิวการ์ตูนป่ะเขาบอกว่า
ไม่ใช่บอกว่าเขาจะความเป็นจริงแล้วผิวมันอะคือหลั่งสารเมือกที่เป็นสีชมพูเพื่อช่วยให้มันกันแดดได้แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วย
อ๋อเมือกสีชมพูนั่นเองนะจ๊ะ3เขาบอกว่าหูตาจมูกของฮิปโปแคระเนี่ยไม่ได้ยื่นเท่าไหร่นะคะหมายถึงคือจะต่างจากฮิปโปทั่วไปที่หูตาจมูกเนี่ยคือจะโป่งขึ้นมากว่าปกติหน่อยเวลาลอยน้ำเนี่ยก็จะโผล่พ้นน้ำมานะจ๊ะแต่
ใช่ ใช่
ฮิปโปแคระเนี่ยจะมีหัวที่ลู่ต่ำมากกว่าฮิปโปปกตินั่นเอง
แป๊บนึงนะ ระวังครับระวังระวังระวังลิงระวังลิง
คุณพี่ลิงกินขนมลิงขโมยขนมหนูอย่าไปทำตามนะเข้าใจไหม อย่าไปทำตามลิงนะเข้าใจไหมดูลิงขโมยขนมจบแล้วนะจ๊ะมาต่อนะ <laughs> มาต่อข้อที่4นะคะเขาบอกว่าฮิปโปแคระเนี่ยขนาดเท่าโต๊ะกินข้าวแต่
เออ ตัวเขานะตัวเขาขนาดเท่าโต๊ะกินข้าวแต่
จะชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นนินจาก็คือฮิปโปแคระเนี่ยจะชอบแบบไปหลบหลบซ่อนๆตัวในพุ่มไม้ซึ่งคิดว่าตัวเองอ่ะแบบหลบในพุ่มไม้แล้วแบบหายตัวได้อะไรอย่างเงี้ยที่จริงแล้วไม่ค่ะก็คือพุ่มไม้แทบแตกค่ะก็ตัวใหญ่นั่นเองนะคะข้อ 5
เพราะว่า เออ หลบมิดแล้ว แล้วข้อที่ห้าเขาบอกว่าฮิปโปแคระเนี่ยวิ่งเร็วในแบบที่นักวิ่งอย่างนั้น
ถูกเพราะว่าฮิปโปแคระเห็นตัวป้อมๆแบบนั้นนะคะแต่สามารถวิ่งเร็วได้ถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
เออ โอ้โห
คือพอๆกับนักกีฬาโอลิมปิกเลยนะนักกีฬาโอลิมปิกแล้วก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 35-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะข้อที่6นะเขาบอกว่าถึงตัวจะเล็กนะคะเป็นฮิปโปแคระนะคะแต่
อ่าฮะ
ก้อนใหญ่มาก
โอ้
คือเขาบอกว่า อุจจาระของฮิปโปแคระต่อวันเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยได้ประมาณแบบหมาตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งอะ
โอ้โห
สุนัขตัวโตๆตัวหนึ่งต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ
ต่อมาข้อที่ 7เขาบอกว่าฮิปโปแคระเนี่ยไม่สามารถอยู่ในที่ร้อนจัดเกินไปได้ เพราะอย่างที่บอกถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสัตว์ในสายพันธุ์แอฟริกาเนาะแต่ถ้าเกิดมันร้อนเกินไปเนี่ยฮิปโปแคระจะป่วยหรือจะตายได้ง่ายๆเลย
แอฟริกา ถูกต้องนะจ๊ะและสุดท้าย
สุดท้ายฮิปโปแคระเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วครับตอนนี้เนี่ยฮิปโปแคระเนี่ยถูกจัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์เพราะการทำลายป่าแล้วก็การล่าเขานั่นเอง
ฮิปโปแคระ ถูกต้อง
ฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็อย่าปล่อยให้มันสูญพันธุ์ไป
ถูกต้องจ้ะโอเคจบแล้วโอ้ยดีใจวันนี้ได้เห็นหน้าคือขอแค่เห็นหน้าแต่ตั้งแต่เช้ามาปุ๊บว่าคือมันแบบมันโผล่มานิดเดียวจากน้ำมาสุดท้ายก็ได้เห็นหน้าได้เห็นทั้งตัวเลย
<laughs> เออ happy
happy ป่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะออกไปนอกทางเข้าสวนสัตว์เนี่ยจะมีอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นแบบเฮ้ยให้มาชิลๆมาทำกิจกรรมแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ art ตัวแม่เขาทำกัน
หรอเป็นอะไร
เป็น
ไปดู
ไปจ้ะ
นี่ที่ที่สองมาแล้ว
ที่สองอยู่ห่างจากเขาเขียวแค่17นาทีนะคะออกมามันจะมีทางตรงมาตรงนี้อยู่นะคะอยู่ที่
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ใช่
Lighting Art Museum and Balloon นั่นเองเยี่ย
ถ้าเป็นคนชลบุรีคนชลบุรีก็จะรู้จักว่ามันอยู่ในเส้นบายพาสเลย
โอเคไปเดี๋ยวเรามาเดินดูกันอันนี้โซนแรกก็จะเป็นโซนแบบแสงสีไฟ
อ่า ใช่ก็จะเป็นไฟเกี่ยวกับพวกสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา
แบบ ใช่
วัดพระแก้วมีพระแก้วมรกต
ใช่ โซนแรกก็คือมี6ห้องเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละโซนเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะมาอันนี้ให้ทายว่าเป็นห้องอะไร
ว่า อ่ะเดี๋ยวดูเท่าที่ดูก่อนนะ
ใช่
ยักษ์สองตัวก็ต้องยัดวัดแจ้กับยักษ์วัดโพ
ผิดจ้ะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เป็นห้องท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าเหมือนเขาก็ทำเป็นแบบเป็นสอง
สองตนยักษ์สองตนอ๋อ
สองโซน
เป็นห้องท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อเป็น
ขอหวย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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโคตรจริงจังเลยอะขอจริงจังไปป่ะ
ท้าวเวสสุวรรณจ้ะท้าวเวสสุวรรณจ๋า
เวส อันนี้อีกหนึ่งห้องห้องอะไรอะ
เรือ
เกี่ยวกับเรือเหรอขบวนอ๋อไหลเรือไฟ ไหลเรือไฟ
นี่เห็นไหม
ภาคอีสานอันนี้ก็คือลอยกระเท
เฮ้ยกระทง
ย นี้น่าจะเป็นห้องอะไรอ่ะมีช้างมีลำไทย
ช้างเผือกเหรอ
มีช้างเผือกมีแต่ว่ามีพวกแบบปราสาทหินเหรอ
อ๋อห้องนี้ห้อง
ห้องอะไรนะเอาใหม่
ช่างคุณอยู่ไหน
<laughs> อ๋อก็คือห้องช้างเผือกนั่นเอง guideline take a photo เฮ้ยคือแบบมี feel แบบ
เฮ้ยเอาอ่านดิ
อะไรนะ
อันนี้อ่านว่า
guideline take photo ห่วงแดนชับมัน
ห่วงแดนเลยเหรอ ห่วงแดน
<laughs> ไม่รู้อ่านว่าดันเหรอ
ไม่รู้อ่านไม่เป็นเหมือนกัน
เอา
มันต้องเล่นไปก่อนดีมันก็
อ๋อ
ผมชี้ใช้สมมติจุดอะไรไปก่อนก็ได้
ลองดู นี่อะไรไกด์
ลาย take photo
แล้วต่อ
ฉ่ำชี้ไฉไฉชี้เฉียวฉ่ำชี้ไฉชื่อป้าย
<laughs> ไปเรื่อยแล้ว
ในระหว่างที่รอถ่ายรูป
ในระหว่างที่ให้คุณพี่ถ่ายรูปซึ่งไฟมันต้องรอไฟเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆคุณพี่บอกไปเอารีโมทมาเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีขาว
สุดมากคุณพี่บอกว่าทุกอย่างกำหนดได้ด้วยตัวเราเองครับ
ก็เดี๋ยวเองคุณพี่ไหนสีขาวมายังคะ อ้าวมันไม่เป็นขาวเหรอ
อ้าว
อ๋อขาวลุงโอเคมาหรือยังคะ
อ๋อ
ยังไหมฮะ
เดี๋ยวแล้วคุณพี่เอารีโมทมาทำไมอ่ะคุณพี่ค่ะ
<laughs> ดิ วตัวเรียบร้อย
ไหนก็ไหนแล้วคุณพี่ไปถ่ายให้อีก2โซนหน่อยได้ไหมคะสัก2จุดมีจุดไหนอีกไหมที่มาเราต้องถ่ายตรงไหนเหรอคะอุ้ยมีดวงจันทร์ ตรงไหนคะหนูยืนตรงไหนนี่เหรอดวงจันทร์เหรอคะ นี่อุ้ยมี feel ดวงจันทร์หลายอันโอเคได้เลยมาถ่ายรูปสักหน่อยค่ะ
ตัดสินใจถูกจริงที่ดึงพี่เข้ามา
เพราะว่าคุณพี่เขามีแบบแบบมุมนี้มุมนี้ทำท่านี้เดี๋ยวผมถ่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบ
มี reference ในหัวเพียบ
เลิศอะซึ่งในโซน2อะดีมากเป็นโซน2ที่เหมาะกับการถ่ายรูปมากมันจะมีแสงสีแบบเป็นภาพกราฟิกอะไรนู่นนี่ให้แบบ
ใช่ ใช่คือโซนแรกเนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องราวเล่าประเพณีเนาะ
โชว์
แล้วพอมาที่โซน2นี่คือโซนแบบถ่ายรูปแบบจุใจเลยอยากถ่ายตรงไหนถ่ายได้แทบทุกมุมเลยเป็นแบบ
คือหันไปแบบแต่ละมุม
ให้ถ่ายรูปทั้งนั้นเลยอะแต่ละมุม
ก็คือถ่ายได้เลยอ่ะ
ใช่
เลิศอ่ะมันน่ารักอ่ะ
อยากพาคุณพี่ไปสวนสัตว์เขาเขียวด้วยกันจังเลยเมื่อกี้
เนาะ เนาะมันจะได้แบบไม่ต้องขอ
แล้วจะได้มีคนถือถ่ายให้ด้วย
<laughs> ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้หนำใจกันอีกนิดนึงนะจ๊ะ
ไป เหนื่อยวะ
แป๊บนึง
คุณแม่ของคุณแม่ไม่เห็น
คุณพี่คุณแม่
ก็ หัก
ถ่ายคุณแม่ไม่เห็นเงาหน้าคุณแม่คุณแม่เอาใหม่เอียงอีกเลยคุณแม่ไม่เห็นแต่ในมือคนแจ๊ะได้ยินเสียงแจ๊ะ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 
ก็หันอยู่แค่คอ
หันเห็นไหมเห็นโครงหน้าหรือยังเอาใหม่เปลี่ยนฝั่ง
อ่ะลองดู นี่
นี่คือรูปเงาที่คุณพี่เขาแนะนำให้ถ่ายใช่ปะ
ใช่
ปัญหาคือ
ปัญหาคือ
อยากให้เห็นเงาโครงหน้าแบบชัดเจนอยู่นั้นนะอยากให้แบบขยับหน้าอีกขยับเห็นหรือยัง เห็นหรือยังเห็นหรือร้อยรูปในที่สุด
ในที่สุดก็เห็นโครงหน้าสักที
ได้สักที
ไม่เขาก็ให้เกียรตินะเขาอยากเห็นจมูกหนู
เป็นอะไรกับจมูกหนู
ที่คุณหมออุตส่าห์ช่วยเหลือมาให้
เป๊ะ
หรือว่า
มาจากหมอเดียวกับที่หนูทำจมูกหรือเปล่าคุณพี่
เคสรีวิว
อยู่แถวทาวน์อินทาวน์ป่ะคะ อ๋อโอเค
เคสรีวิวเหรอ
เคสรีวิวไปเคส
แอบมาถ่ายเคสรีวิวเหรอ
รีวิวคุณพี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ห้องสุดท้ายนะจ๊ะก่อนจะไปอุโมงค์ไฟ
ก่อนจะไปโซนที่3
โซนที่3นะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็น
ใช่
feel แบบ garden
โซน 2ถือว่าใหญ่มาก
เป็นแบบเมื่อกี้นึกว่าหมดแล้วอะนี่ยังไม่หมดอีกอ่ะนี่ก็คือแบบข้างหลังก็คือแบบโอ้แต่แล้วสีสันแบบให้ถ่ายรูปแบบไฟเยอะแยะมากมายแล้วก็
หลายห้องเลยอ่ะเมื่อกี้ ใช่ อ่า ถูกต้อง
ก่อนจะออกก็จะมีอุโมงค์ไฟให้เราถ่ายอีกหนึ่งนะจ๊ะ
ไปกันดูวะ
รออะไรอ่ะ
ก็ไปกันดูวะ
ไปไหนไปข้างนอกเหรอ
ไปกรุงเทพไป
ไปกู <laughs> มาเดี๋ยวถ่ายรูปกันอีกนิดนะจ๊ะ
ป่า
นี่ก็คือ Pride Month ป่ะ Pride Month เลย
เดินเหรอเดินขบวนเหรอ
จัดพาเลทใส่ลุงเลยมาไฮไลท์เราคือเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับบอลลูนนะคะแล้วก็ paint รถแน่นอนว่ามีภูมิมาเยือนอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เราต้อง
ไอ้พวกมือบอลมันต้อง
เราเหมือนหมาไปที่ไหนต้องเยี่ยวใส่ไว้
ใช่ มาแล้วโซนสุดท้าย
ส่วนสุดท้ายโซนบอลลูน garden ใช่ไหมคะนี่นอกจากจะมีบอลลูนแล้วนะคะเดี๋ยวเขามีให้ paint รถเขาเรียกอะไรนะคะ
นี่ด้านหลังก็จะมี paint รถ
Cadillac เหรอคะไปเดี๋ยวไปซื้อสี paint รถกัน Cadillac นะจ๊ะมาเรารู้จักดูแล้วว่ามันส่วนใหญ่มันเป็นสีแบบชมพูหรืออะไรเราควรแบบเอาซื้อสีดำหนึ่งว่าดำกับเลย
บาย ดำกับขาว
หรอ
ไม่รู้
สีดำหนึ่งคุณพี่เอาสีดำหนึ่ง
พี่แนะนำเดี๋ยวสีดำหนึ่งสีดำหนึ่ง
ดำหรือน้ำเงินน่ะน้ำเงินดีกว่าไหม
แล้วแต่
น้ำเงินไม่เอาดำอะค่ะเอาน้ำเงินแล้วก็
สีฟ้าไหม
ฟ้าหรอคุณพี่ฟ้าอ่อนๆมันดูเป็นเหมือนคล้ายๆขาวฟ้าอ่อนๆนี่จะมาเลยเลือกเลยคันไหนมาเริ่มละ เข้ามานะคะค่าเข้าเขาจะมีคูปองให้ซึ่งเอามาแลกเครื่องดื่มได้ Lighting Art Museum นี้ก็คือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดเช็คอินแล้วกันเนาะเป็นแบบมาปุ๊บแล้วก็แบบเน้นแบบถ่ายรูปในที่ต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบจุดถ่ายรูปเยอะมากอย่างที่บอกจริงๆสายคอนเทนต์น่าจะชอบเพราะว่ามันถ่ายรูปได้เยอะโอเค
ใช่ ขอบคุณไว้ด้วยนะครับกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนาะ
ใช่ แล้วก็
แล้วก็อีกสถานที่หนึ่ง
Lighting Art Museum and Balloon นะคะขอบคุณนะคะ
ใช่ขอบคุณทั้งสองที่ด้วยนะครับ
โอเค วันนี้อาจจะแบบไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมากนะเรียกว่ามาตามแบบภารกิจมาแบบ
มัน
มาเจอหมูเด้งสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะแล้วก็แบบ
มาเดินเปิดใจจอยคุยกับประชาชนรอบข้างไปทั่ว
ได้ ได้ก็ไม่เป็นไรใครอยากมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทปกิจกรรมที่มันแบบชิลๆไงคนก็มาจำได้บางทีแบบบางเทปไปทำกิจกรรมอะไรนู่นนี่หลายคนว่าไม่ได้อยากทำ
เออ แล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะดูหมูเด้งก็แนะนำว่ามาดูได้เลยช่วงนี้เพราะว่าคือคนเริ่มซาแล้วใช่คนเริ่มซาแล้วเริ่มไม่ได้มีคนเยอะมากถึงขนาดต้องต่อคิวตั้งแต่หน้าทางเข้าสวนสัตว์อะไรขนาดนั้นแล้ว
คนเริ่มซาเริ่มแล้ว ใช่ ใช่ ถูกต้องวันนี้คือที่กลับแบบไม่มีที่นั่งไม่มีอะไรให้เราดูคือเพนกวิน คนมากระจุกตรงเพนกวินเยอะมากโอเค
ใช่ใช่ตอนน้องเดินโชว์ตัวแล้วก็ให้ปลากับน้องนะจ๊ะ
โอเคนะคร
จนักว่าจะกลับมาพบกันใหม่
บ ทุกวันพุธเว้นพุธ2 ทุ่มนะคะทาง YouTube Jennie Panhan และ Facebook Jennie Panhan นะคะ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราไปแล้วสวัสดีค่ะ มาหมูเด้ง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 
เฮ้ยเทพออปติมัสพรามว่ะที่เดียวกับเยาวราชปะ
แยกส่วนภูเหรออะไรนะ
ต้อง
ตลาดพลูเหรอ
สักการะปะเนี่ย
หรอ
นี่ไหว้ปะเนี่ยออปติมัสพรามเนี่ย
มึงค่ะ เตรียมตัวขอหวยไว้เนี่ยชัวร์เลยเตรียมตัวขอหวยปะ